วันนี้จะพาทุกคนมาดูขั้นตอนการทำ FEMTO LASIK กับหมอจินนะคะ ซึ่งใช้เวลาทำแค่ 20 นาที ฟื้นตัวไว วันถัดไปใช้สายตาได้เลย ไม่เจ็บไม่น่ากลัวอย่างที่คิด ขั้นตอนการทำจะเป็นยังไง มาดูกันค่ะ และนี่ก็คือหมอจินปรางชนกจักษุแพทย์เฉพาะทางกระจกตาเชี่ยวชาญด้านเลสิกประจำศูนย์นะคะ ก่อนจะเริ่มเคสเนี่ยหมอจินก็จะเช็คค่าสายตาที่จะแก้ไขของคนไข้อย่างละเอียดกันก่อน แล้วก็มาล้างมือเตรียมเข้าเคสกันค่ะ ก่อนทำก็จะมีการหยอดยาชา และลงน้ำยาฆ่าเชื้อที่ใบหน้าสำหรับใครที่กังวลว่าจะลืมตาตลอดการทำได้ยังไงเนี่ย คุณหมอก็จะใส่ที่เปิดตาไว้แบบนี้นะคะ และมาเริ่มที่เลเซอร์เครื่องแรกเรียกว่า femtosecond laser ที่สร้างฝากระจกตานะคะ มีความแม่นยำและปลอดภัยสูงใช้เวลาแค่ 8 วินาทีเท่านั้น ในเครื่องจะมีจุดเขียวให้มองนิ่งไว้นะคะ ซึ่งไม่ต้องกังวลค่ะ จะมีพี่เจ้าหน้าที่คอยบอกแบบนี้นะคะ
มาแตะตาเราเบาๆ พี่ขอ8วิเหมือนเดิมนะ เริ่มแล้วนะคะ นิ่งที่สุดนะ เยี่ยมมากๆ 4 3 2
และต่อด้วยเลเซอร์เครื่องที่ 2 นะคะ เรียกว่า Excimer Laser จะเป็นเลเซอร์ปรับความโค้งกระจกตา ใช้เวลาหลักวินาทีแล้วแต่สั้นเอียงมากน้อยแค่ไหน คุณหมอก็จะเปิดกระจกตาเพื่อเตรียมยิงเลเซอร์ ในเครื่องก็จะมีจุดเขียวให้มองเหมือนกันนะคะ
เหลืออีก5วินาทีนะคะ 3 2
จากนั้นรอให้กระจกตาสมานตัวคุณหมอจะตรวจเช็คกระจกตา ถอดเครื่องมือและเช็คอีกครั้งเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ คุณหมอก็จะมาตรวจตาในห้องตรวจอีกครั้งและปิดตากลับบ้านได้เลยนะคะ